ความคิดที่ว่ามีลูกแล้วแก่มาจะมีคนเลี้ยงเนี่ยเป็นแนวคิดที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเราก็ได้เห็นกันแล้วว่ามีคนแก่ตั้งมากมายที่ถูกลูกหลานทอดทิ้ง อย่างไรก็ตามลองมาฟังเรื่องราวดังต่อไปนี้ เพื่อที่เราจะสามารถเห็นความจริงได้มากขึ้น มีคุณแม่คนหนึ่ง เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เธอมีอาชีพเป็นครู ถึงแม้เงินเดือนจะไม่มาก แต่ก็เลี้ยงดูลูกชายจนเติบใหญ่ เธอตั้งใจเก็บหอมรอมริบ หยิบยืมหนี้สินมา เพื่อส่งลูกชายคนเดียวของเธอ ไปเรียนต่อที่อเมริกา พอลูกเรียนจบ ก็ทำงานต่อที่อเมริกา ซื้อบ้าน แต่งงาน แล้วก็มีลูกอีกหนึ่งคน สร้างครอบครัวที่แสนสุข คุณแม่ก็ตั้งใจว่าจะย้ายไปอยู่กับลูกที่อเมริกาหลังเกษียณ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบั้นปลาย ก่อนที่เธอจะเกษียณ เธอก็รีบเขียนจดหมายหาลูกชาย บอกความปรารถนานี้กับลูกของเธอ ตัวเธอเองคิดถึงประโยคที่ว่า มีลูกจะได้มีคนเลี้ยงตอนแก่ เธอคิดถึงสายตาที่อิจฉาของเพื่อนๆ และญาติๆของเธอ ทำให้เธอมีความสุขเอ่อล้นเต็มหัวใจ ระหว่างรอคำตอบจากลูกชายที่อเมริกา เธอก็จัดการเรื่องบ้านและเรื่องงานจนเรียบร้อย คืนสุดท้ายก่อนที่เธอจะเกษียณ เธอก็ได้รับจดหมายจากลูกของเธอ เปิดออกดูข้างในเป็นเช็คมูลค่า 30,000 เหรียญ เธอก็แปลกใจมากๆ เพราะว่าลูกชายของเธอเนี่ยไม่เคยที่จะส่งเงินให้เธอเลยสักครั้ง เธอรีบเปิดอ่านจดหมาย ในจดหมายเขียนว่า แม่ครับ ผมกับภรรยาได้คุยกันแล้ว เราได้ข้อสรุปว่า เราไม่ยินดีที่จะให้แม่มาอยู่ด้วยที่อเมริกา ถ้าแม่คิดว่าแม่มีบุญคุณที่เลี้ยงดูผมมา เมื่อผมคำนวณตามราคาตลาดแล้ว ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 20,000 กว่าเหรียญ ผมก็เลยเพิ่มให้นิดหนึ่ง แล้วส่งเช็ค 30,000 เหรียญมาให้แม่ หวังว่าต่อไปนี้แม่จะไม่เขียนจดหมายมาหาผมอีก เมื่ออ่านจดหมายฉบับนี้จบ น้ำตาของแม่ก็ไหลทันที เธอรู้สึกว่าเธอเป็นม่ายมาตลอดชีวิต จากนี้ก็จะต้องแก่ตายอย่างโดดเดี่ยว เธอรู้สึกไม่อยากมีชีวิตอีกต่อไป ต่อมาเธอก็ได้ศึกษาพระพุทธศาสนา หลังศึกษาเสร็จ เธอก็ได้ใช้เงิน 30,000 เหรียญนี้ เอาไปเดินทางเที่ยวรอบโลก เธอได้เห็นสิ่งใหม่ๆมากมาย จากนั้นเธอก็เขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงลูกชาย ในจดหมายนั้นเขียนว่า ลูกรัก ลูกไม่อยากให้แม่เขียนจดหมายมาอีก ก็ให้คิดเถอะว่าจดหมายฉบับนี้ เป็นข้อความเพิ่มเติมจากฉบับที่แล้วนะ แม่ได้รับเช็คแล้ว และแม่ใช้เงินนั้นไปเดินทางเที่ยวรอบโลก ระหว่างเดินทางท่องเที่ยวอยู่นั้น อยู่ๆแม่ก็รู้สึกว่าแม่ควรขอบคุณลูก ขอบคุณที่ทำให้แม่เห็นอะไรหลายๆอย่าง แม่ได้ปล่อยวาง ทำให้แม่ได้เห็นว่าความสัมพันธ์ในครอบครัว เพื่อน และคนรัก ความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ไม่มีรากหยั่งลึกแท้จริง มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ถ้าวันนี้แม่ยังคิดไม่ตก ยังยึดติด ยังทุกข์ แม่ก็คงตายไปแล้ว การปฏิเสธของลูกทำให้แม่เห็นว่า คนเราเมื่อมีวาสนาก็ได้เจอ เมื่อหมดวาสนาก็ต้องจากกัน ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ ทำให้แม่เรียนรู้ที่จะสงบ มองทุกอย่างในเชิงบวก แม่ไม่มีลูก ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะต้องเป็นห่วง เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่า ลูกทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้กตัญญูเสมอไป และไม่ใช่ว่าลูกกตัญญูทุกคน จะมีศักยภาพในการเลี้ยงดูพ่อแม่ เพราะแค่เขาเลี้ยงตัวเองเนี่ยเขาก็ลำบากมากพอแล้ว ในยุคปัจจุบันเศรษฐกิจสังคม สภาพแวดล้อมการเป็นอยู่ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อน การที่คนมีอายุมาก จะยึดติดแนวความคิดที่ว่ามีลูกจะได้มีคนเลี้ยงยามแก่นั้น ไม่เหมาะสมกับสภาพปัจจุบันอีกต่อไป และแนวคิดที่สำคัญที่สุดที่พระพุทธเจ้าได้สอนเราก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าคาดหวังว่าคนอื่นเนี่ยจะมารับผิดชอบชีวิตเรา เพราะคนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตก็คือตัวเราเอง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ จงแชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายไทม์ คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ